เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม
วินาที
กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับฮีโร่กับเกม ROV
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น Zanis นะครับผม จะเป็นเกมศึกแหกศักดิ์ศรีระหว่าง fighter นะฮะ ระหว่าง Zephys กับ Zanis นั่นเองนะฮะ คือฝั่งตรงข้ามเขาเลือก Zephys มานะครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะ เลือก Zanis มาเพื่อที่จะ fight กับเขาโดยตรงนั่นเองนะ ครั้งแรกผมจะฟาร์ม buff ฟ้าก่อนเลยทุกเกมเลยผมจะฟาร์ม buff ฟ้าก่อนฝึกให้เป็นนิสัยนั่นเองนะ ฟาร์มไปก่อนนะ เพื่อนเราก็ไปป่วนเนาะ โอ้ fight นี้เป็นไง ไปเรื่อยเปื่อยนะเพื่อน สร้างความปั่นป่วนนะเราฟาร์ม buff ฟ้าเสร็จแล้ว โอเค สวยถือว่า ฟาร์มเสร็จแท็กกลางแล้วก็ไปฟาร์มต่อเข้าป่าต่อ เปิดจอใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวนะ โอเค เปิดเป็นจอใหญ่ไม่ใช่ เจนนะพี่ จอใหญ่ดีกว่า ผมเริ่มฟาร์มใกล้เสร็จแล้วนะ แต่วันนี้ ซุปจะรอดหรือเปล่า ซุปรอดนะปิ้งกระป๋อมทัน ตอนนี้ผมรอแล้วผมอันตีเข้าไปฮะจังหวะนี้ ขู่ไง ขู่แล้วก็ออกนะฮะ dark เข้า dark เกิดพอดีเอา dark ไปนะ เก็บตังค์เพิ่มความรวยนะ ถ้าหากผมเล่นไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผม การเล่นมันก็ บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่า ฝีมือใครฝีมือมันเนาะ เกมนี้ผมก็มาเวทป่าเขาเนาะ ดูก่อนเลยฮะ เพื่อความรวดเร็วฮะอันตียัดหน้าฮะ อ้าว หมอโทษว่าไงเพื่อนโดนลุมเหรอเกมนี้ผมมาช่วยนะ 2-2 ฮะช็อตนี้ บวกกันละนาวเลยเพื่อนเจ็บหนักซุปตายไปก่อนเลยครับผม อิลูเมียฮะช็อตนี้มาเติมครับ เสียเปรียบอย่างแรงฮะเลือดมอทอสเหลือน้อยฮะ โอ้โหผมไฟคนเดียว 2-1 ครับมีเพื่อนมาเติมอีกเป็น 3-1 เลยฮะมอทอสได้แต่ยืนมองฮะ อะไรครับเพื่อน โอ้โห ตายไปฮะมอทอสรอดนะ โอ้เซลฟิตเบดบัฟ รัวๆเลย เพื่อนจังหวะนี้เพื่อนช็อกว่าไงเซลฟิตน่าจะแตกฮะช็อตนี้ หิวไงหิว buff นะ โย่เพื่อนเฮ้ย โอเคกลับมาฟาร์มต่อฮะ ไล่ buff ไปเรื่อยๆฮะ ส่วนยอนก็ ไท monster เราไปทีละตัวนะครับผม โอเคไปเคลียร์กลางก่อน
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
อีลูเมียเช็คมาช็อตนี้ว่าไงผมเข้าไป fight เลยฮะ เพื่อนอยู่ข้างหลัง3-2ตัวนะยืนมองผมอย่างเดียวนะครับผมเข้าไม่ได้ฮะ แตกไปเลยครับผมโอ้โห เพื่อนสองคนว่ามึงทำอะไรมาเพื่อนงงเลยดีกันเลยทีเดียวนะครับผม ช็อตเมื่อกี้ ผมเข้ามาเติมเพื่อนนะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
แต่เพื่อนถอยกันหมด เติมไม่ทันนั่นเองนะ อ้าวเซลฟิชช็อตนี้ยังไงอติยัดหน้าฮะ สู้กัน 1-1 อยู่นะฮะอ้าวซุปมาเข้ามา fight ด้วยฮะได้แตกไปหรือเปล่าสวยครับผม ตอนนี้ผมไล่เซลฟิชอยู่นะ buff ฟ้า
Our middle lane tower is under attack.
สร้างความปั่นป่วนนะอ้าว ได้คลิปไปอีกฮะ เอาอิลิเมียมาช่วยนะ
A blue team tower has been destroyed.
ว่าไงเพื่อน ulti ไหม ulti น่าจะไม่มีครับผมมาแล้วฮะช็อตนี้เก็บอิลูเมียไปศพแรกเลยฮะ ต่อไปศพที่2ครับผมโอ้โหอย่างเดือดนะฮะ เกมนี้บอกเลยครับผม เปิด dark ต่อนั่นเองครับเพิ่มความรวยฮะ สวยครับผม dark เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มต่อ หน้าที่เราฮะฟาร์มแก๊งฟาร์มแก๊งนะ ให้ดูของก่อนนะ อ๋อ เกมนี้ผมรวยกว่าเนาะ เกมนี้ผมรวยกว่าเซลฟิตอ๋อเก็บอิลูเมียไปได้ฮะ ถอยกลับฮะไม่น่าไหวฮะตีป้อมอ่ะคลิปน่าจะตายก่อนเนาะ อิลูเมียช็อตเมื่อกี้นี่ หายอย่างไวเลยฮะ นี่เป็นอิลูเมียหรือคลิปป่ากันแน่เว้ย โอเคผมเห็นแล้วนะว่าเซลฟิต อยู่กลางอ่ะ ulti ไหมเพื่อนตียัดหน้าไปฮะ ไหวหรือเปล่าเพื่อน โอ้โหรอดไปได้นะครับ
Our middle lane tower is under attack.
เปิด มังกรต่อไหม โอเคผมยังไม่เปิดหรอกผมมา ช่วยเพื่อนก่อนครับ โอเค เก็บ carry ฝั่งนั้นไปได้ครับ เอาป้อมเลยหรือเปล่า น่าจะเอาป้อมนะช็อตนี้ อารัมยืนไม่น่าไหวฮะ น่าจะแตกนะ โอเคตีป้อมฮะ อันนี้คือ เขาน่าจะกลับนะแต่เขาแบบหวงป้อมเกินไป แบบนี้ซุปเข้ามาฮะว่าไงเพื่อนเล่น 2-2 ช็อตนี้ ซุปแตกไปครับผมอิลูเมียว่าไงเพื่อนสังเวยไปอีกศพที่2ครับผม เปิดมังกรต่อฮะโอ้โหเพื่อความรวยฮะ เกมนี้
Our middle lane tower is under attack.
ผมเดินเกมดีกว่า ป่าฝั่งนั้นนะ มันทำให้ทีมเราเล่นง่ายฮะ โอเคเพื่อนช็อกมาว่าไงเพื่อนสลิมหายอย่างไวฮะ โอ้โห สุดจัดครับ อารัมได้แค่มองฮะช็อตนี้ฮะไปอารัมต่อฮะเอาป้อมต่อหรือเปล่า ลูเมียเช็คฮะ โอ้เพื่อนโดนจับแตกไหม น่าจะแตกฮะมาช่วยเพื่อน ย่า ต้องสังเวยไปครับผม จังหวะนี้เขายื้อไฟฮะเก็บ2ไหม เก็บ2หรือเปล่าเพื่อนหิวจัดหิวจัดเก็บ2ฮะ กินข้าวมาป่ะครับเนี่ย
Our base tower is under attack.
ถอยก่อนนะผมวอทอสมาเติมฮะ โอเคตัดทรัพยากรอย่างต่อเนื่องครับผม กดได้กดนะครับ
Tower is under attack.
การเล่นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับผม โอเค น่าจะได้ป้อมจังหวะนี้ผมน่าจะหิวมากเกินไปอ่ะ คาป้อมเลยฮะ โอ้ คือช็อตนี้อย่าทำตามนะครับผม ไม่ดีครับไม่ดี ใครว่าไงยอนโดนไล่ฮะ รอดหรือเปล่า น่าจะแตกครับผมสั่งเบยไปฮะ ว่าไงเพื่อน โอ้จับคาป้อม แตกไปอีกหนึ่งครับผม เซฟิตเก็บ buff อย่างไวเลยครับ มี skill หนีหรือเปล่าเพื่อน น่าจะไม่ไล่ต่อ ฟาร์มต่อ โอเคมอทอสฝั่งเราก็เก็บไปได้เก็บบิลูเมียไปได้นะฮะ เย้ คือฝั่งเรา จะจบกลางเหรอเพื่อน ผมน่าจะ เดินมา dark แล้วฮะน่าจะ เอา dark ขึ้นบ้านนั่นเองส่วนเพื่อนเราก็ fight ครับ ก็ยื้อผมเอา dark นั่นเองฮะไหวหรือเปล่าครับโอ้โหตายไปเลยครับผมได้ dark พอดีมาเติมทันหรือเปล่า มาเติมโอเคเก็บไปได้ น่าจะพลิกไฟได้ฮะ แตกไหมเพื่อนโอ้โหสลิมมี skill หนีด้วยนะฮะ อิลูเมียห้าวจัดนะ 3-1 บอกผมไม่กลัวนั่นเองฮะก็สังเวยไปอีกหนึ่งนั่นเองครับผม
A blue team tower
สลิมปลาดอกเช็คฮะ ไหวหรือเปล่าเพื่อน ไม่น่าไหวครับผมน่าจะจบนะ โอ้โห จบไม่ได้ฮะโดนจับ โอ้โห ไม่มีทีมเราไม่มี damage นะครับผม โอ้โหจบไม่ได้ครับ ว่าไงฮะมาหลอดช็อตมาช็อตนี้ ต่างฝ่ายต่างอยากจบอะ ฝั่งนี้อยากจะจบฝั่งนั้นก็ต้องกันให้ได้ครับผม ว่าไงอิลูเมียเช็ค ulti ช็อตนี้ stun ละนาวเลยครับผม เซอร์ฟิตเข้าช็อตนี้ทำไงฮะ โอ้โหทีมเราจะชนะ fight หรือเปล่าครับ อีกนิดเดียวเพื่อนป้อมนิดเดียว โอ้โหโดนจับหายฮะย้อนลูดอย่างแรงเลย โอ้โหไฟไม่ตีบ้านครับผมไฟคนอย่างเดียวฮะ อ้าวทิปเป็นคนตีนั่นเอง โอ้โหอย่างเดือดเลยฮะช็อตนี้ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ